เมื่อพูดถึงเรื่องราวอะไรที่น่าสยองตื่นเต้นเนี่ยแอดก็เชื่อได้เลยว่าเว็บไซต์ Wikipedia นะครับมันคงจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เพื่อนๆคงจะนึกถึงกันใช่ไหมเพราะแบบในนั้นมันก็ดูเป็นสารานุกรมข้อมูลอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อกันแต่เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าครับว่าหลายๆ ครั้งเองเวลาที่แอดกำลังทำงานหาข้อมูลอะไรธรรมดงธรรมดาอยู่เนี่ยนะครับโดยการคลิกไปยังเพจ Wikipedia เนี่ยแหละไอ้เพจ Wikipedia นะครับมันก็ได้ลากแอดเข้าไปสู่มุมมืดของพวกเพจเหล่านี้ครับให้แอดเนี่ยไปเจอกับพวกเรื่องอะไร dark ๆมากมายดังเช่น สาม เรื่องที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยจะเอามาเล่ากันให้ฟังในวันนี้นะครับที่แอดก็จะมาไล่กันตั้งแต่เรื่องที่มันสยองเบาๆยันเรื่องที่ได้สลดสุดๆกันไปเลยครับเอาเป็นว่าจะมีอะไรกันบ้างเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องแรก Resident Evil ในโลกแห่งความเป็นจริง เชื่อได้ว่าก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบ นะครับถ้าหากมีใครมาพูดว่าเนี่ยสักวันหนึ่งนะมนุษย์เราจะต้องหลบหนีเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองเนื่องจากว่ามนุษย์นะมันได้ติดไวรัสซึ่งสามารถฆ่าเพื่อนมนุษย์ได้ภายในทันตาที่ถ้าหากเราไปโดนใครคนนั้นมาเนี่ยเราก็จะกลายเป็นพวกติดไวรัสเหมือนกันหลายๆคนก็คงจะมองว่าไอ้นี่มันบ้ามันเพ้อมันเล่นเกมมากเกินไปใช่ไหมครับ จนกระทั่งโลกของเราเนี่ยได้มาเจอกับสิ่งที่เรียกว่าโควิดเนี่ยแหละครับที่มันก็ทำให้ความคิดของคนแต่ละคนเนี่ยได้จอดกันไปเลยครับซึ่งไอเหตุการณ์โควิดนี่มันเป็นมายังไงแอดก็คงจะไม่ต้องเล่ากันแล้วนะก็คงเจอกันมาจนเบื่อแล้วแหละแต่เพื่อนๆยังคงจำช่วงแรกๆที่มันได้เกิดโควิดขึ้นมาได้ไหมครับว่าบนโลกเราเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรกับโรคนี้มากหรอกนะครับคิดว่ามันก็คงจะเป็นโรคระบาดทั่วไปเหมือนไข้หวัดนกอีโบลาเนี่ยแหละที่เกิดมาเป็นแบบบางหย่อมของบนโลกเรานี้เท่านั้นแหละที่เดี๋ยวมันก็หายไปนะครับเช่นเดียวกันกับผู้โดยสารทั้งหลายแหล่บนเรือ Diamond Princess หรือว่าเรือสำราญหรูสัญชาติอังกฤษเลยนะครับที่ก็ได้เริ่มออกเดินทางตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ เพื่อการสันทนาการนะครับที่ตอนแรกเนี่ยผู้คนบนเรือก็คิดว่าไอการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นการเดินทางที่ได้เจอแต่เรื่องราวสนุกสนานกินอาหารบุฟเฟ่ไม่อั้นหรือว่ามีวันพักผ่อนที่พวกเขาเนี่ยจะลืมไม่ลงกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็จะเป็นการพักผ่อนที่พวกเขาลืมไม่ลงจริงๆนี่แหละครับเนื่องจากว่าในช่วงเวลาต่อมาเมื่อเรือลำนี้เนี่ยได้เดินทางมาถึงประมาณช่วงเอเชียหรือญี่ปุ่นไต้หวันอะไรเทือกๆนี้นะครับมันก็ได้มีอาแปะฮ่องกงคนหนึ่งครับแกได้เดินทางไปเที่ยวจีนแผ่นดินใหญ่มาแล้วก็จะอาศัยเรือลำนี้แหละเป็นทริปสุดท้ายในการที่แกจะเที่ยวก่อนแกจะกลับไปยังฮ่องกงบ้านเกิดแกนะครับ ซึ่งไอ้ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยตัวอาแปะแกนะครับก็รู้สึกว่าแกมีตัวร้อนๆรุมๆแบบแปลกๆอยู่แล้วนะแต่หากว่าแปะแกก็ไม่ใส่ใจอะไรมากเนี่ยเนื่องจากแกก็คิดว่าเออมันก็คงเป็นแค่หวัดธรรมดาเนี่ยแหละบวกกับว่าไอ้ตั๋วเรือดังกล่าวที่อาแปะได้จองมานะครับมันก็ราคาแพงหูฉี่แล้วอาแปะก็จองมาแล้วจะทิ้งไปโอ้ก็เสียดายตังค์แย่ นั่นแหละครับสักประมาณช่วงมกราคมของปีดังกล่าวเนี่ยอาแปะก็เลยได้โดยสารขึ้นเรือ Diamond Princess ไปอย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับจนกระทั่งอาแปะได้ออกจากเรือไปแล้วก็ไปเหยียบแผ่นดินฮ่องกงด้วยครับแต่ทว่าสิ่งที่อาแปะแกได้ทิ้งไว้บนเรือเนี่ยมันก็คือโรคโควิดนั่นสิครับที่เขาว่ากันว่ากว่าคนบนเรือจะรู้ตัวอีกทีนะมันก็ปาไปประมาณ สองสาม วันหลังจากที่อาแปะแกได้ลงจากเรือไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนั้นอาแปะแกเหมือนกับจะไปตรวจสอบเชื้อที่บ้านแกและแกก็พบว่าตัวแกเป็นโควิดไงแล้วข่าวก็ค่อยปล่อยมายังบนเรือนะครับซึ่งเมื่อทุกคนบนเรือได้ทราบข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยก็ตกใจมากครับแบบอ้าวอิบอายแล้วข้าจะติดไปหรือยังเนี่ยแต่ว่าที่ตกใจมากไปกว่าคนบนเรือนะครับมันก็คือประเทศญี่ปุ่นหรือว่าหนึ่งในประเทศที่เรือลำนี้จะต้องแวะไปจอดท่าเรือเขาอย่างหลายท่ามากเลยนะครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็จะเป็นประเทศอะไรซึ่งหวาดกลัวเรื่องราวโรคระบาดอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงดังนั้นเองเราก็คงไม่ต้องจินตนาการภาพนะครับว่าพอญี่ปุ่นได้ทราบข่าวว่าบนเรือนั้นเนี่ยได้เคยมีคนที่ติดโควิดมานะครับญี่ปุ่นก็เลยเซโนบอกปัดไม่ให้เรือ Diamond Princess ดังกล่าวได้เข้ามาจอดยังท่าเรือญี่ปุ่นเลยครับก็คือกักตัวให้คนบนเรือนั้นเนี่ยอยู่แต่บนเรือไปนะครับจนกระทั่งเขามั่นใจก่อนว่าคนบนเรือทุกคนน่ะมันจะไม่มีโรคหรือถ้ามีก็มันติดตายห่ากันอยู่บนนั้นนั่นแหละครับซึ่งในช่วงแรกๆของการกักตัวนะครับผู้โดยสารทั้งหลายแหล่บนเรือเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกใจอะไรมากหรอกเนื่องจากว่าพวกเขาก็ยังไม่พบว่ามีใครได้ติดโควิดกันใช่ไหมก็คิดซะว่านี่เป็นการยืดเวลาการพักร้อนของเขาไปแล้วกันนะครับแล้วก็หันไปทำกิจกรรมอะไรทุกอย่างเหมือนปกติเลยก็คือเข้าห้องจัดงานปาร์ตี้เข้ายิมออกกำลังกายหรือว่าไปตักบุฟเฟ่กินกันอย่างคุ้มค่าเงินนะครับ หากแต่ว่าในเวลาถัดมาฝันร้ายของพวกเขาก็เป็นจริงครับเมื่อมันมีการมาตรวจบนเรือแล้วพบว่า มันมีคนบนเรือนะครับเขาได้มีการติดโควิดมาจริงๆครับที่ก็เริ่มจากสามคนเป็นสี่คนเป็นห้าคนนั่นแหละครับผู้คนบนเรือในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหวั่นๆแล้วว่าพวกเขาจะตายกันไหมนะครับด้วยสาเหตุที่ว่าไอ้โรคโควิดตอนแรกที่มันเกิดขึ้นมาผู้คนนะครับเขาก็ยังไม่รู้ไงว่ามันจะมีวิธีการรักษาอะไรได้หรือเปล่าก็คือมองว่าถ้าหากใครติดเนี่ยก็เท่ากับตายอย่างเดียวนะครับดังนั้นเองคนต่างๆบนเรือเนี่ยก็เลยต่างกักตัวกันอยู่แต่ในห้องเลยไม่กล้าออกไปเจอกับผู้คนนะครับเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าหากเขาเผลอได้ไปเจอกับใครดังกล่าวที่ติดโควิดแล้วเนี่ยเขาอาจจะติดไวรัสมาแล้วก็ตายไปเหมือนกับพวกซอมบี้อะไรที่มันกระโดดกัดในเกมหรือเปล่านะครับแล้วทีนี้พอจะกระโดดออกนอกเรือไปเนี่ยก็หนีไม่ได้ด้วยดังนั้นเองบรรยากาศในเรือตอนนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับเล่นเกม Resident Evil หนีซอมบี้กันเลยฮะที่ดีหน่อยตรงแค่ที่ว่าคนที่ติดไวรัสนะครับเขาไม่ได้กลายเป็นสภาพซอมบี้มากระโดดกัดคอชาวบ้านว่างั้นเอง ซึ่งในเวลาต่อมานะครับไอ้ความเป็นอยู่บนตัวเรือเนี่ยมันก็ยิ่งเริ่มอัตคัดมากขึ้นครับเนื่องจากว่าอาหารต่างๆบนตัวเรือมันก็เริ่มมีน้อยลงใช่ไหมและพวกพลังงงพลังงานอะไรที่เรือใช้อยู่เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะเหลือมากพอสำหรับที่จะให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสารที่อยู่บนเรือได้ไหมนะครับแต่ว่าจะขึ้นฝั่งไปก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ไม่มีประเทศไหนกล้ารับใช่ไหมครับบวกกับว่านับวันนะครับเขาก็จะยิ่งได้ข่าวของคนที่ป่วยเป็นโรค Covid บนเรือเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นอีกครับคือตอนนั้นเนี่ยมันคงจะเป็นอารมณ์ความกดดันทางด้านจิตวิทยาแบบสุดๆแล้วมั้งที่แบบผู้คนในเรือก็ไม่รู้ว่าเขาจะตายกันวันไหนนะครับจนกระทั่งมันมาถึงในช่วงวันที่สิบเจ็ดของเดือนกุมภาพันธ์ในปีนั้นแหละครับที่สุดท้ายแล้วนะครับทางสหรัฐเนี่ยก็ได้ตัดสินใจฮะจะส่งเฮลิคอปเตอร์ของตัวเองเนี่ยเพื่อไปช่วยพลเมืองสหรัฐที่ได้ติดอยู่บนเรือลำนั้นให้กลับมาที่บ้านเขานะครับก็เลยทำให้ประชาชนชาวสหรัฐเนี่ยได้รอดไปนะครับส่วนชาติอื่นๆเนี่ยก็รออีกนิดหน่อยแล้วกันนะจ๊ะซึ่งไอเหตุการณ์การโดนกักตัวกลางท้องน้ำบนเรือสำราญ Diamond Princess นี่นะครับมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่ได้เกิดขึ้นกับเรือบนท้องสมุทรนะคือหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเคสแนวเนี้ยเกิดขึ้นกับเรือสำราญลำต่างๆอีกเพียบเลยล่ะครับแต่ทว่าไอเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับอีกข่าวหนึ่งที่ได้มาเกิดขึ้นในปีเดียวกันหรอกนะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรื่อง Covid เนี่ยมันก็ได้กลบไปหมดแล้ว นั่นก็คือเรื่องราวของนักโทษคนหนึ่งที่เขาพยายามจะหนีออกจากคุกนะครับโดยการนำเอาเข็มขัดระเบิดที่เขาได้สร้างเองน่ะไปมัดไว้กับเอวของเขาครับแล้วก็ขู่กับพวกผู้คุมคุกว่าเอ็งจงปล่อยให้ข้าหนีไปนะถ้าเอ็งไม่ปล่อยให้ข้าหนีไปละข้าจะระเบิดตัวเองทิ้งไปเลยซึ่งก็โชคดีนะครับที่ผู้คุมคุกเนี่ยก็ได้ไปรวบตัวนักโทษบ้าคนนั้นเอามาไว้ก่อนแต่ว่าแต่นักโทษคนนี้เขาเป็นใครกันแล้วแล้วทำไมผู้คนถึงได้ให้ความสนใจกับเขาด้วยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับเพจ Wikipedia อันต่อมาครับนั่นก็คือเพจการหายตัวไปของ Kim Wall หรือว่าแม่นักข่าวสาวผู้มากด้วยฝีมือนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนกับมีอนาคตดีมากเลยนะเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังจะมีการงานที่ก้าวไกลได้ย้ายประเทศไปทำงานนอกแล้วก็ได้มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากนะครับแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าไอ้ความกระตือรือร้นนี่แหละมันก็ได้เป็นสาเหตุสู่การสิ้นชีวิตของเธอนะครับที่นั้นก็เพราะว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิตเธอก่อนที่เธอกำลังจะย้ายไปทำงานที่กรุงปักกิ่งกับคุณแฟนของเธอนะก็เหมือนกับว่านักข่าวคนนี้นะครับจะได้ไปติดต่อกับชายผู้หนึ่งมาที่ก็มีชื่อว่าพีเตอร์แมตสันหรือว่าเซเลบชื่อดังชาวเดนมาร์กคนหนึ่งนะครับที่เซเลบท่านนั้นเนี่ยเขาก็ได้ดังมาจากสายที่ว่าเขาเป็นคนที่ผลิตเรือดำน้ำได้ด้วยตัวเองนะครับคือเขาจะระดมเงินมาจากคนอื่นๆที่ได้มีความสนใจในเรือดำน้ำมากมายนะก่อนที่เขานะครับจะนำเงินเหล่านี้เนี่ยไปรังสรรค์เป็นเรือดำน้ำแบบต่างๆซึ่งไอเรือดำน้ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ง่ายๆใช่ไหม นั่นแหละครับตาปีเตอร์ผู้นี้เนี่ยก็เลยได้กลายเป็นคนที่โด่งดังสำหรับคนในบางกลุ่มอยู่เลยนะครับและแม่นางนักข่าวสาวของเราเนี่ยก็รู้สึกอยากจะไปสัมภาษณ์ตาปีเตอร์นี่มากครับว่าชายผู้นี้เนี่ยมีความเก่งมาจากไหนไปเรียนอะไรมาก็เลยพยายามติดต่อเขาไปนะครับแต่ว่าเมื่อติดต่อไปทีไรเนี่ย ตาเซเลบปีเตอร์ผู้นี้นะครับก็ไม่ตอบรับกลับมาสักทีเลยจนกระทั่งมันมาถึงวันสุดท้ายที่แม่นางคิมเหมือนกับว่าจะมีงานเลี้ยงส่งกับเพื่อนเพราะว่าเธอจะไปทำงานต่างประเทศแล้วนะครับไอ้ตาเซเลบปีเตอร์เนี่ยก็ดันติดต่อแกเป็น message มาครับบอกว่า วันนี้ฉันว่างนะถ้าเธออยากจะมาเจอฉันแล้วก็ฉันให้โอกาสเธอมาเจอเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นน่ะซึ่งแบบถ้าเป็นเรานี่เราจะทำยังไงครับติดต่อไปหลายครั้งแล้วก็เล่นตัวไม่ยอมตอบรับกลับมาสักทีหนำซ้ำวันนี้เนี่ยยังจะเป็นวันที่ข้ากับคุณแฟนเนี่ยจะได้มาจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้กับเพื่อนๆลาส่งกันแล้วด้วยแล้วก็คง message กลับไปเทหมอนั่นทิ้งใช่ไหมครับให้มันรู้ซะบ้างว่าเราก็เล่นตัวได้เหมือนกันแต่ถ้าว่าแม่นางคิมเนี่ยเธอกลับไม่ทำเช่นนั้นครับคือเธอเนี่ยเห็นว่าไอโอกาสที่เซเลบผู้นี้ได้ติดต่อเธอมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะเธอเนี่ยจะได้มีงานใหญ่ๆที่สำคัญเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะลาจากบ้านเกิดของเธอไปนะครับ นั่นแหละครับแม่นางคิมของเราก็เลยได้ตอบรับคำเชิญของตาเซเลบผู้นี้ไปเลยแล้วก็หันไปบอกกับเพื่อนๆว่าเออเนี่ยเดี๋ยวฉันจะขอไปสัมภาษณ์กับเซเลบชื่อดังก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะกลับมาปาร์ตี้ด้วยกันนะจ๊ะหลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังจุดนัดหมายเลยครับ ก็คือตรงท่าเรือดำน้ำที่ตาเซเลบปีเตอร์ผู้นั้นได้จอดอยู่เนี่ยแหละที่ก็จะมีเพื่อนๆบางกลุ่มกับแฟนของเธอนะครับได้ไปส่งแม่นักข่าวคนนั้นด้วยที่ก็โบกมือลากันแล้วก็เห็นเธอลงวับไปในมหาสมุทรเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนจะคิดแบบแอดกันหรือเปล่านะครับว่าการจะไปอยู่ในเรือดำน้ำอะไรใต้ทะเลเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราได้ไปติดคุกใต้ทะเลเลยนะเพราะลองคิดดูสิว่าไอเรือดำน้ำนะครับมันก็เหมือนกับกล่องเหล็กกล่องหนึ่งที่ได้ขังเรานะที่เราจะไม่สามารถหนีออกไปไหนได้คือถ้าเกิดอะไรขึ้นในนั้นนะครับ เราก็ซีม่องอยู่ในนั้นแหละบวกว่าถึงแม้ว่าเราจะหนีออกมาจากเรือดำน้ำได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ใต้ทะเลลึกนะเราก็จะไม่สามารถว่ายขึ้นไปบนผิวน้ำได้อย่างทันเวลาใช่ไหมครับคือถ้าแอดไปลงเรือดำน้ำนี่แอดไม่เอาด้วยหรอกนะครับแล้วหนำซ้ำเองในกรณีของแม่นางคิมเนี่ยเธอก็ยังได้ไปอยู่กับคนที่เธอไม่รู้จักด้วยกันอยู่สองต่อสองด้วยนะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือหลักสูตรสำเร็จของความวินาศสันตโลเลยเพราะว่าในช่วงเวลาต่อมาที่แม่นางคิมควรจะกลับมายังงานเลี้ยงมาหาเพื่อนเธอได้แล้วนะครับ มันก็ไม่มีวี่แววเลยว่าแม่นางคิมเนี่ยจะได้กลับมานะครับนอกจากนั้นเองมันก็ยังไม่มีข่าววี่แววของเรือดำน้ำลำนั้นที่ได้ผุดมาเลยคนก็เลยเริ่มคิดกันแล้วว่าเฮ้ยนี่หรือว่าจะเป็นข่าวเรือดำน้ำจมอีกแล้วกันละเนี่ยทั้งเพื่อนๆและแฟนของแม่นางคิมนะครับก็เลยได้โทรบอกให้โปลิสนะทำการสืบค้นเป็นการใหญ่อยู่หลายวันเลยครับจนกระทั่งอีกไม่กี่วันต่อมาเนี่ยทางทีมกู้ภัยนะครับ ก็ได้ไปค้นพบกับซากเรือดำน้ำที่เหมือนกับจะเจ๊งแล้วก็จมลงไปจริงๆนะครับ แต่ก็โชคดีที่ว่าเซเลบหนุ่มผู้ที่ได้อยู่ในเรือดำน้ำนั้นนะครับเขาไม่ตายฮะแล้วเขาก็ขึ้นออกมาบอกกับนักข่าวว่าโอ้เนี่ยเรื่องของเขามันได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนิดหน่อยนะมันก็เลยได้จมลงนี่แหละแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เขารอดแล้วโอเคนักข่าวบ๊ายบายกลับบ้านกันได้คือมันจะมีการโบกมือลาอะไรกับนักข่าวให้ได้เห็นกันหน้ากล้องเลยนะครับหากแต่ว่าในกล้องที่นักข่าวได้ไปถ่ายเนี่ยมันกลับไม่ได้มีแม่นางคิมโผล่มาจากตัวเรือด้วยนะสิครับซึ่งทั้งพวกเพื่อนๆกับทั้งแฟนแม่นางคิมเนี่ยก็งงมากว่าอ้าวเอาแล้วแล้วแล้วแม่นางคิมล่ะหายไปไหนวันนั้นเห็นลงไปในเรือด้วยกันไม่ใช่เหรอเซเลบปีเตอร์ผู้นั้นนะครับก็เลยตอบว่าคิมไหนอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อคิมแม่นักข่าวสาวคนนั้นน่ะเหรอก็ตอนก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุเรือของข้าพเจ้านะข้าพเจ้าก็ได้ขับไปส่งเธอที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วแล้วพวกคุณจะมาถามผมอีกทำไมเนี่ยเธอไม่ได้กลับไปหาพวกคุณหรอกเหรอซึ่งแบบก็ไม่รู้ว่าเฮียแกคิดอะไรของเขานะครับเขาถึงได้พูดแบบนี้ออกมาเพราะแบบมันไม่ใช่บอกว่าไปส่งเธอที่ท่าเรือแล้วเรื่องมันจะจบไงคนมันหายไปทั้งคนนะครับแล้วคนที่แม่นางคิมอยู่ด้วยเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็คือตาเซเลบผู้นี้นะฮะตำรวจเนี่ยก็เลยได้ออกไปสืบดูยังท่าเรือที่ตาเซเลบผู้นี้เนี่ยบอกว่าเขาได้มาจอดเรือแล้วก็ส่งแม่นางคิมเลยแล้วก็พบว่าไอ้กล้องวงจรปิดของท่าเรือนั้นนะครับมันไม่ได้มีถ่ายให้เห็นภาพถึงแม่นางคิมหรือแม้กระทั่งเรือของตาเซเลบผู้นี้เนี่ยได้มาโผล่ที่ท่าเรืออย่างนั้นเลยนะครับซึ่งก็หมายความว่าอาเฮียเซเลบผู้นี้เนี่ยแกจะต้องมีความลับอะไรที่ไม่ได้บอกออกมาหมดอยู่ชัวร์ครับนอกจากนั้นเองพอตำรวจได้มีการมาสืบซากเรือดำน้ำที่ได้กู้ขึ้นมาใช่ไหมตำรวจก็พบว่าในเรือดำน้ำนั้นนะครับมันจะมีเลือดติดอยู่ฮะซึ่งนั่นมันจะมีความหมายว่าอะไรล่ะครับ ตำรวจนะครับก็เลยได้ไปลากไอ้ตาเซเลบปีเตอร์ผู้นี้เนี่ยมาเค้นอีกทีเลยว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นกับแม่นักข่าวสาวที่มีชื่อว่าคิมเอ็งบอกพวกข้ามานะเอ็งอย่ามาตอแหลเราเลยเอ็งไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่ากล้องวงจรปิดหรือไงเนี่ยเราไปค้นภาพมันแล้วไม่เห็นภาพว่าเรือเอ็งจะมาจอดตรงไหนเลยและนอกจากนั้นเรือดำน้ำเอ็งเนี่ยมันก็ยังมีเลือดติดอยู่เอ็งจะอธิบายว่ายังไงฮะ ที่เมื่อตาเซเลบปีเตอร์แกจนมุมแบบนั้นนะครับแกก็เลยบอกมาว่าอ๋ออ๋ออ๋อคืออย่างนี้ครับคุณตำรวจคือไอ้วันที่เกิดเหตุเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็ได้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนั่นแหละเพราะว่าในระหว่างที่ผมกำลังนำตัวแม่นางคิมเข้ามาในเรือดำน้ำผมนะอยู่ๆไอ้ประตูเรือดำน้ำที่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับฝาท่อที่ต้องพับลงซึ่งทำมาจากเหล็กหนักๆนะฮะมันได้พับลงมาตบหัวแม่นางคิมผู้นั้นตายในเรือเลยครับผมก็เลยไม่รู้สิว่าจะทำยังไงครับคุณตำรวจผมก็เลยได้นำร่างของเธอเนี่ยไปโยนทิ้งในทะเลได้เลยผมขอโทษด้วยคุณตำรวจที่ผมไม่ได้บอกเรื่องความจริงกับคุณตำรวจตั้งแต่แรกเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่อยากให้ครอบครัวของเธอได้มาเศร้าใจกับข่าวสลดที่มันได้เกิดขึ้นนะครับซึ่งแบบตำรวจในตอนนั้นถึงจะยังไม่เชื่อกับเรื่องราวที่อิตานีได้พูดมาดังกล่าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรกับตาเซเลบปีเตอร์ผู้นี้ได้ไงเพราะว่าตำรวจนะครับก็ยังไม่ได้มีหลักฐานที่มาบ่งบอกได้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันได้มีเรื่องอะไรได้เกิดขึ้นกับแม่นางคิมใช่ไหมครับจนกระทั่งวันต่อมาเนี่ยมันก็ได้มีคนไปพบกับ ร่างของแม่นักข่าวสาวที่ชื่อว่าคิมนี่จริงๆนะครับได้มาเกยตื้นอยู่บริเวณริมน้ำฮะหากแต่ว่ามันไม่ใช่ร่างคนแบบทั้งร่างนะสิแต่มันเป็นร่างเฉพาะส่วนตัวนะครับที่หัวแขนขาเนี่ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ครับแล้วตรงบริเวณจิมมี่ของศพเนี่ยมันก็ยังมีการโดนจิ้มไปกว่าอีกสิบห้าแผลด้วยนะครับ และอีกไม่กี่ชั่วยามถัดมานะอีกฟากหนึ่งเนี่ยมันก็ได้มีคนไปพบกับถุงดำในทะเลนะครับซึ่งเมื่อแกะออกมาเนี่ยก็พบทั้งแขนทั้งขาทั้งเสื้อของแม่นักข่าวสาวคิมคนนั้นพร้อมกับเลื่อยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เอาไว้ใช้ในการกดปุ่มชัตดาวน์แม่นางหมดเลยนะครับที่เมื่อเจอแบบนี้นะครับมันก็ต้องแน่นอนแล้วว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันต้องไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุแม่นางคิมโดนปิดประตูมาโหม่งหัวจนตายแน่ครับคือแบบมันก็คงไม่มีประตูเรือดำน้ำอันไหนที่ปิดมาโหม่งหัวคนแล้วคนจะล่างกระจายออกมาเป็นชิ้นเลโก้แบบนี้ใช่ไหมฮะนั่นแหละครับพอเจอหลักฐานแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตำรวจนะครับก็เลยได้เป็นลากตัดเซเลบปีเตอร์ผู้นี้เนี่ยมาสอบสวนอีกครั้งเลยครับซึ่งตอนนี้เราก็คงจะคิดว่าพี่แกเนี่ยคงจะจนมุมไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้วใช่ไหมครับแต่รู้ปะว่าเซเลบปีเตอร์เนี่ยเขาได้ตอบมาว่ายังไงฮะคือแกตอบว่าอ๋อคือผมก็ขอโทษนะที่โกหกตำรวจไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่นางคิมนะครับเขาได้เสียชีวิตไปจากแก๊สพิษในเรือฮะที่ระหว่างผมจอดเรือแล้วไปทำอะไรอยู่ด้านบนเนี่ยเธอก็ดันโดนแก๊สพิษเนี่ยลมตายก่อนพอผมลงมาอีกทีเนี่ยก็เห็นว่าเธอได้จากไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเธอเลยก็เลยจับเธอดึงชิ้นส่วนออกเหมือนกับเลโก้แล้วก็โยนเธอลงไปในทะเลเนี่ยแหละครับคือแบบ แอดนี่อยากจะดูสีข้างตาปีเตอร์นี่เหลือเกินว่ามันถลอกไปหมดหรือยังนะครับคือแกนี่แถกันแบบปลาไหลเรียกพ่อและนอกจากนั้นเองนะครับมันก็ยังมีหลักฐานเด็ดๆอันหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเนี่ยเหมือนจะไม่เชื่อเรื่องที่ตาปีเตอร์นี่ได้กล่าวมาเลยนะครับก็คือตำรวจเนี่ยได้ไปค้นกับประวัติในคอมพิวเตอร์ของเฮียปีเตอร์นะครับที่เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ของเฮียปีเตอร์มาปุ๊บนะ มันก็มีเสียง ดังลั่นขึ้นมากลางโรงพักเลยครับแต่ทว่ามันจะไม่ใช่แค่เสียงอิธรรมดานะเพราะว่าหลังจากที่ร้องอิไปแล้วเนี่ยในตัววิดีโอนะครับมันก็จะมีการลงมืออะไรกับเหยื่อให้แบบเป็นน้ำแดงอยู่เต็มหน้าจอเลยนะครับนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีวิดีโอการทรมานตัวอื่นอยู่ในคอมพิวเตอร์ของตาปีเตอร์เนี่ยอย่างมากมายด้วยตำรวจเนี่ยก็เลยได้ตีความว่าไอ้ตาชายคนนี้นะครับเขาต้องเป็นชายโรคจิตที่จะต้องเห็นน้ำแดงของคนอื่นถึงทำให้ตัวเองรู้สึกมีอาการสู้ซ่าได้ขึ้นมานะครับและตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็คงจะแสวงหานวลนางมาเพื่อสนองตัณหาอันนี้ของเขาอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะว่าใน message ต่างๆที่ชายคนนี้ได้ส่งไปนะครับเขาก็ไม่ได้ส่งไปกับแค่แม่นางนักข่าวสาวผู้นั้นนะแต่ว่ามันยังมีการส่ง message เชิญชวนให้มาลงเรือดำน้ำเนี่ยไปกับหญิงผู้อื่นอีกนะครับหากแต่ว่าหญิงผู้อื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบรับมาไงแจ็คพอตเนี่ยก็เลยดันมาซวยกับแม่นักข่าวสาวที่ชื่อว่าคิมนั่นแหละครับที่เมื่อเจอแบบนี้ปุ๊บนะครับตำรวจเนี่ยก็เลยเอาโทรศัพท์อะครับไปใช้ขู่ไอ้ตาปีเตอร์ผู้นี้เลยบอกว่าตำรวจเนี่ยได้ไปเห็นกิจกรรมที่คุณทำมาในโทรศัพท์หมดแล้วนะถ้าหากคุณไม่ยอมสารภาพมาว่าไอ้กิจกรรมที่คุณทำมาในโทรศัพท์เนี่ย มันคืออะไรโทษของคุณอาจจะหนักขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะที่ก็นั่นแหละครับแต่ปีเตอร์ผู้นี้เนี่ยก็ถึงกับหน้างึดเลยครับแล้วก็ยอมบอกตำรวจไปว่าโอเคผมจะสารภาพทั้งหมดแล้วกันคุณตำรวจสิ่งที่ผมปิดบังคุณตำรวจเนี่ยก็คือผมเนี่ยได้ใช้โทรศัพท์ไปซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary อยู่หลายเซตเลยครับนี่ตำรวจคงเจอและตำรวจอยากได้มากใช่ไหมเนี่ยเห็นว่าตอนนี้ FNDiary เขามีการขายเสื้อขายผ้าเช็ดตัวลายเฟี้ยวคุงน่ารักแล้วด้วยเอาเป็นว่าถ้าตำรวจอยากได้ตำรวจก็ไปดูในลิงก์ข้างใต้คำบรรยายนะครับซึ่งเมื่อได้ยินมาแบบนั้นนะครับตำรวจก็โบกหัวปากเลยครับบอกนี่เองอย่ามาแถเรื่องไปเรื่องอื่นสารภาพมาดีๆว่าเองได้สังหารแม่นางคิมไปใช่ไหมนะครับนั่นแหละครับเขาก็เลยต้องสารภาพมาหมดเลยว่าเขาได้จัดการอะไรแม่นางคิมไปนะครับแต่ทว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่จบครับเพราะว่าหลังจากที่ตาปีเตอร์นี้เนี่ยแกได้ลงคุกไปแล้วนะครับแกก็ยังไม่วายฮะจะใช้ความอัจฉริยะของแกเนี่ยไปก่อเรื่องปวงๆอีกอย่างเช่นว่าเรื่องที่แกพยายามจะหนีออกมาจากคุกได้นะครับโดยการที่แกเนี่ยได้ไปผลิตเข็มขัดระเบิดอันนึงนะที่เอามาผูกมัดไว้กับตัวเองนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งออกไปขู่ผู้คุมคุกว่าถ้าหากเขาไม่ได้หนีออกไปจากคุกนะมันจะเกิดการบอมอะไรขึ้นนะครับผมนั่นแหละเฮียแกก็เลยได้โดนตำรวจรวบตัวอะไรกันไปนะครับแต่เอาเป็นว่าเราทิ้งให้เฮียปีเตอร์แกบ้าตรงนั้นไปเถอะเรามาต่อกันกับเหตุสลดของวิกิพีเดียอันต่อมาดีกว่าครับก็คือ เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของภัยพิบัติสีดำกันไหมครับที่ฟังดูตอนแรกๆเนี่ยมันก็เหมือนก็จะเป็นภัยพิบัติที่พิลึกเหลือเชื่อนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงล้วนๆนั่นก็คือสักช่วงประมาณเดือนตุลาคมของปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกนะครับ มันก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งนะครับได้ร้องไห้งอแงกับแม่เธอครับบอกว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะไปโรงเรียนเลยด้วยความที่ว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยนะหนูได้ฝันเห็นว่าหนูได้ตายไปที่โรงเรียนนะคะคุณแม่เนื่องจากว่ามันมีของอะไรดำๆบางอย่างนะมาปกคลุมทั้งตัวเธอแล้วก็โรงเรียนเลยซึ่งเมื่อผู้เป็นแม่ได้ยินแบบนี้นะครับผู้เป็นแม่ก็ปลอบใจลูกเลยว่าโอ้ยอีลูกจ๋ามันเป็นแค่ฝันนะลูกโรงเรียนน่ะมันเป็นสถานที่ปลอดภัยมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นอะไรแบบนั้นหรอกลูกลูกเป็นเด็กดีแล้วก็ไปเรียนเถอะนะแต่ว่าแต่ว่าแม่คะไอ้สิ่งที่หนูเห็นในฝันเนี่ยมันสมจริงมากนะคะหนูว่ามันจะต้องเกิดเรื่องอะไรร้ายๆขึ้นกับหนูอย่างแน่เลยเลยค่ะเอ๊ะอีลูกนี่เป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามาเพ้อเจ้อนะแม่บอกให้แกไปเรียนแกก็ไปเรียนสินี่อย่าคิดนะว่าแม่ไม่รู้ว่าแกจะหาข้ออ้างในการไม่ไปเรียนนะจะไปดีๆหรือจะให้อีแม่โบกกกหูฮะค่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 ะแม่แม่หนูหนูไปเรียนแล้วก็ได้ค่ะและลูกสาวนะครับก็โดนคุณแม่ไล่ออกไปเรียนโดยที่คุณแม่เนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้การไล่ลูกเธอออกไปเรียนในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่คุณแม่นะครับจะได้เห็นหน้าของลูกเธอเป็นครั้งสุดท้ายแบบมีชีวิตครับ นั่นก็เพราะว่าสักช่วงประมาณสายๆของในวันนั้นนะครับมันก็ได้มีผู้คนจากทั้งในหมู่บ้านและก็โรงเรียนเลยล่ะได้ยินเสียงอะไรที่ดังกึกก้องมาจากเบื้องบนราวกับฟ้าผ่านะครับก่อนที่มันจะตามมาด้วยเสียง มอันใหญ่ในหมู่บ้านเลยครับจากของอะไรก็ไม่รู้สีดำๆที่ได้พุ่งเข้ามาทำลายทั้งโรงเรียนแล้วก็อาคารต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยอย่างกระทันตาเลยนะครับซึ่งไอ้สิ่งดำๆดังกล่าวที่ว่าเนี่ยมันก็คือกากเพชรสีดำแห่งอังกฤษหรือว่าสิ่งที่ใช้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของชาวอังกฤษในยุคนั้นนั่นเองว่าแต่ ไอ้กากเพชรสีดำที่ว่านี่มันคืออะไรแล้วทำไมอยู่ๆมันต้องมาฆ่าชีวิตของชาวหมู่บ้านนั้นไปอย่างมากมายด้วยล่ะเราก็มาฟังกันเลยครับก็คือเราต้องย้อนกลับไปในบรรยากาศของยุคปี หกสิบ ก่อนนะซึ่งก็เป็นยุคที่เรื่องนี้มันได้เกิดขึ้นนะครับยังหมู่บ้านอัลเบอร์ฟานหรือว่าหมู่บ้านดังกล่าวที่ได้อยู่ในเรื่องนี่แหละซึ่งมันก็จะเป็นหมู่บ้านที่ต้องใช้ชีวิตกินอยู่กับถ่านหินเลยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจในยุคนั้นนะครับเขาจะขับเคลื่อนไปโดยการขุดถ่านหินออกมาขายกันนะครับก็เลยทำให้ถ่านหินในยุคนั้นเนี่ยมันมีค่าจนคนเขาเรียกว่าเพชรสีดำกันเลยนะครับแล้วประเด็นก็คือไอ้ฮวงจุ้ยของหมู่บ้านนั้นนะครับมันดันตั้งอยู่ใกล้กับเหมืองถ่านหินมากด้วยไงที่ก็นำมาทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียกับหมู่บ้านนั้นอย่างมากนะครับซึ่งข้อดีก็คือมันจะมีรายได้เพิ่มพูนมาให้คนในหมู่บ้านเยอะแยะเลยนะครับก็มาจากการขุดถ่านหินอะไรเนี่ยแหละ แต่ทว่าข้อเสียที่พวกเขาต้องแลกมานะครับก็คือสุขภาพของคนในหมู่บ้านฮะเพราะว่าไอการขุดถ่านหินเนี่ยมันก็จะมีทั้งฝุ่นทั้งควันอะไรที่ออกมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้ตัวดำแล้วก็สูดดมกันตลอดเวลาใช่ไหมครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้กากของถ่านหินครับหรือว่ามันจะเป็นเศษผลพลอยได้จากการขุดถ่านหินที่เขาไม่สามารถเอาไปใช้อะไรได้แล้วเนี่ยแหละครับชาวเหมืองที่ขุดออกมาเสร็จเนี่ยก็มักง่ายฮะก็เอามันไปกอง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 ทับถมกันอยู่ตามข้างหลังบ้านเนี่ยแหละจนกระทั่งไอ้กองกากถ่านหินเนี่ยนะครับมันมีความสูงดั่งภูเขาหลายลูกกันเลยฮะคือแอดว่าถ้าหากเพื่อนๆได้มาเห็นภาพของตอนที่เขาได้ถมกองถ่านหินไว้ยังหลังหมู่บ้านนะแอดก็ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องไม่คิดว่ามันเป็นกองกากถ่านหินแน่แต่ต้องคิดว่ามันเป็นภูเขาอะครับเพราะมันสูงมากกันเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันมีเพียงแค่กองเดียวนั่นนะครับคือมันมีกันเป็น หกเจ็ด กองนะได้ถมกันอยู่ตามหลังหมู่บ้านครับซึ่งไอ้กองกากถ่านหินนี่เองแหละมันก็เป็นเหมือนกับระเบิดเวลาของหมู่บ้านแห่งนี้ครับ เพราะว่าไอ้พอกองเหล่านี้มันได้ทับถมกันสูงขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะรอแค่วันที่มันถล่มลงมาเท่านั้นแหละครับซึ่งนั่นก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง ที่ในช่วงก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนะครับมันก็ได้เกิดการฝนตกลงมาอย่างหนักยังหมู่บ้านนั่นเลยล่ะครับที่ไอ้น้ำฝนต่างๆเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มน้ำหนักให้กับกองกากถ่านหินเหล่านั้นนั่นแหละที่ก็ได้สะสมอมน้ำกันจนกระทั่งมันทนไม่ไหวนะครับไอ้กองกากถ่านหินนั้นเนี่ยก็เลยได้แตกตัวแล้วก็ไหลพรากลงมานะยังวันที่เกิดเหตุเนี่ยแหละครับลงมาทับหลังคาเรือนกันมากมายซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นเลยแต่แต่ว่าไอ้ที่ซวยที่สุดในบริเวณนั้นก็น่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมประจำหมู่บ้านนั่นแหละครับ ซึ่งก็ได้ตั้งอยู่ตรงใจกลางของไอ้ฐานกากถ่านหินที่ได้ไหลลงมาเลยนะครับซึ่งความซวยที่ซ้ำสองก็คือ ก่อนหน้าที่ไอ้กองกากถ่านหินมันจะไหลลงมาถึงตัวโรงเรียนนะครับมันก็ได้ไหลไปพังเอาท่อประปาของหมู่บ้านนะให้ได้แตกกระจายไปถึงสองท่อหลักด้วยครับซึ่งพอท่อมันโดนพังเสร็จเนี่ยน้ำจากตัวท่อมันก็แตกไหลลงมาผสมกับเศษกองกากถ่านหินอะไรมากใช่ไหมครับก็เลยทำให้ไอ้เศษกองกากถ่านหินนั้นเนี่ยมันมีความหนืดแล้วก็เหนียวข้นขึ้นมากอีกครับจนใครก็ตามที่ได้โดนธารของกากถ่านหินนี่ดูดเข้าไปนะครับมันก็จะเหมือนกับโดนทรายดูดเข้าไปเลยแล้วคิดดูสิครับว่าไอ้คนส่วนใหญ่ที่เขาอยู่โรงเรียนเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เด็กเล็กเด็กน้อยเท่านั้นแหละครับแล้วเขาจะเอาแรงที่ไหนมาตะกายหนีล่ะคือเพียงแค่วับเดียวเท่านั้นแหละครับสภาพของโรงเรียนเนี่ยก็โดนกลบไปด้วยอะไรที่ดำๆเหนียวๆไปหมดแล้วเหมือนกับภาพความฝันของน้องหญิงคนนั้นที่เธอได้บอกกับแม่เธอว่าเธอไม่อยากจะไปโรงเรียนนะครับซึ่งอันนี้เองแอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องแกได้ไปมีลางสังหรณ์อะไรมาได้ยังไงนะครับผม แต่ว่าในรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะได้มีเรื่องเศร้าเรื่องน่าสลดอะไรเข้ามาแทรกด้วยครับอย่างเช่นว่ามันจะมีเรื่องของพวกคุณครูทั้งหลายแหล่นะที่เขาได้ปกป้องเด็กๆนะครับโดยการเอาตัวของคุณครูเองนะไปเป็นเกาะกำบังดินถล่มให้กับเด็กครับซึ่งในระหว่างที่คุณครูกำลังวิ่งไปกำบังตัวเด็กอยู่นะครับมันก็มีเด็กบางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอันตรายนะครับก็ได้แต่ตะโกนหวงข้าวหวงของตามภาษาเด็กๆนะฮะแบบคุณครูครับคุณครูขาผมจะต้องวิ่งไปเอาของชิ้นนั้นของผมก่อนนะเพราะมันเป็นของที่สำคัญมากเลยแม่ผมอุตส่าห์ซื้อมาให้ซึ่งคุณครูก็แบบโอ้ยมันจะมีอะไรสำคัญมากกว่าชีวิตละอีหนูก็แว่นตาออฟตัสไงล่ะครับคุณครูผมไม่มีแว่นตาออฟตัสใส่แล้วผมจะใช้อะไรเล่นเกมล่ะคุณครูรู้ไหมว่ายุคนี้นะมันเป็นยุคโลกโซเชียลที่ทุกคนเนี่ยจ้องหน้าจอกันตลอดผมก็เลยต้องถนอมสายตาตัวเองยังไงล่ะคุณครูก็เลยแบบโอ้ยอีเด็กไร้เดียงสาเอ้ยแว่นตาออฟตัสเนี่ยไม่ต้องไปห่วงมันหรอกเขาออกแบบมันมันดีให้มีโครงสร้างแข็งแรงจบจากวินาศภัยครั้งนี้ไปขุดหามันมันก็ยังหยิบกลับมาใช้ได้ใหม่เลยอ่ะอีหนูถ้าหากว่าเองหาไม่เจออะไรแบบนี้ได้เดี๋ยวครูซื้อให้ใหม่ก็ได้ที่ในคำบรรยายข้างใต้คลิปนี้เนี่ยเขาก็มีบอกวิธีการซื้อเอาไว้อยู่ไปแต่ตอนนี้เนี่ยเราห่วงชีวิตเราก่อนเถอะนะอีหนูแล้วคุณครูนะครับก็ได้เอาร่างของเธอเนี่ยไปปกป้องหนูน้อยเหล่านั้นครับแต่ก็แบบอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าไอ้ร่างอันจิ๊บจ้อยของคุณครูเนี่ยมันจะไปต้านทานแรงดินที่มันถล่มมาได้ยังไงล่ะครับดังนั้นเองมันก็ตูมคุณครูนะครับก็ได้ได้โดนฝังทับไปกับพวกเด็กๆด้วยเลยที่บรรยากาศการกู้ภัยในวันนั้นนะครับพวกเขาก็บอกว่ามันจะมีเสียงของเด็กที่อยู่ใต้ดินนะได้ร้องโหยหวนออกมาอยู่แบบเพียบเลยครับแต่ว่าพวกผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยกู้อะไรได้อย่างทันควันไงเนื่องจากว่าการจะขุดไอ้ซากพวกดินถล่มอะไรแบบนี้นะครับมันก็จำเป็นจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากฮะเพราะว่าถ้าหากเขาขุดเร็วหรือว่าแรงเกินไปนะครับ มันก็อาจจะทำให้ดินเนี่ยไหลถล่มลงไปเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับหรือพวกเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้เครื่องมือแหลมๆที่เขาจะใช้จิ้มใช้เจาะดินลงไปเนี่ยมันจะไปทิ่มคนที่อยู่ข้างใต้นั้นให้ได้พุงตับแตกตายกันหรือเปล่านะครับซึ่งว่ากันว่าในการกู้ภัยครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้กินเวลาไปถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะครับจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเด็กอะไรที่ร้องออกมาจากข้างใต้นั้นแล้วคืออันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาได้ช่วยเด็กออกมาหมดแล้วนะครับแต่ทว่าทุกคนที่อยู่ข้างใต้นั้นเนี่ยก็น่าจะซีมองไปหมดแล้วนั่นแหละซึ่งตัวเลขของผู้ที่ได้เสียไปจากในเหตุการณ์นี้นะครับก็มีมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนเลยนะครับและกว่าห้าในหกของคนทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยหรือเรียกได้ว่าเหตุสลดครั้งนี้นะครับมันได้มาฆ่าเด็กให้ไปแทบครึ่งหมู่บ้านกันเลยทีเดียวที่เรื่องเนี่ยมันก็น่าเศร้าจนกระทั่งพระราชินีแห่งอังกฤษในตอนนั้นนะครับท่านต้องเสด็จมาไว้อาลัยกับเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็ว่ากันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับที่องค์ราชินีเนี่ยไม่สามารถเก็บเอาหน้าตาความเศร้าของพระองค์เอาไว้ได้นะครับถ้าหากใครยังไม่จุใจกับเรื่องราวสลดๆในวิกิพีเดียแล้วก็แอดก็มีลิงก์ตอนหนึ่งตอนสองที่แอดเคยทำเอาไว้ให้แล้วอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าใครมี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย